กิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกหาขนาดของสมดุลของแรงขนาน ซึ่งกิจกรรมของเราก็จะใช้อุปกรณ์อย่างง่ายในห้องทดลอง ที่ ส่วนใหญ่จะมีกันก็คือเรื่องของคาน หลังจากที่นักเรียนทดลองเสร็จแล้วเราก็จะใช้อธิบายเรื่องสมดุลของการหมุนด้วย นะคะเพราะในเรื่องของคานนั้นเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนนะคะ แต่ละกลุ่ม จะมีอุปกรณ์ เล็กมาช่วยครูถือตรงนี้ ก็คือ คาน นี่นะคะ สาวๆเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อุปกรณ์ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นลางไม่ดี คานนั้นจะอยู่ที่ มีเชือกผูกอยู่ที่จุดศูนย์พอดีนักเรียนดูนะคะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์พอดีขอยืมปากกาที่สวยที่สุดหน่อย นี่นะจุดศูนย์ศูนย์พอดีนะคะ แล้วก็ซ้ายกับขวาเนี่ยจะมีเลขคือไล่1ออกไปเรื่อยๆอันนี้ก็1ออกไปเรื่อยๆเหมือนกันเพื่อให้เราหาระยะห่าง ตรงที่แขวนเนี่ยเราถือว่าเป็นจุดหมุน หรือจุดฟันข้ามนะคะที่เราเคยเรียนในเรื่องของการเทคโมเมนต์มาบ้างก่อนหน้านี้ ทางจากนี้ไปก็จะมีระยะต่างเช่นช่องแรกก็จะเป็น5เซนติเมตร10เซนติเมตร15เซนติเมตร20เซนติเมตรไปเรื่อยๆฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ละจุดเนี่ยจะมีช่องให้นะคะเท่าๆกัน ทีนี้เราจะดูว่าสมดุลของแรงวันนี้ใช้หาอย่างไรบ้างนักเรียนลองดูนะคะเช่น คุณมีถุงทรายซึ่งมีมวล500กรัม คุณจะไม่ใช้วิธีการสอดไปในนั้นแล้วนะคะแต่ว่าจะใช้วิธีการแขวน คุณแขวนไว้ที่ตำแหน่ง15เซนติเมตร15เซนติเมตรตรงนี้ ดูนะคะถ้าหากว่าวัตถุอยู่ในภาวะสมดุลคานจะต้องอยู่ในแนวขนานกับพื้น ซึ่งเราจะต้องออกแรงจับเอาไว้ใช่ไหมทีนี้เราจะมาดูว่า ออกแรงเท่าไหร่ ครูจะลองดู หากคุณวัดระยะห่างเท่ากัน15เซนเช่นเดียวกัน15เซนเหมือนกัน นะคะ แรงที่ออกเอาคล้องข้างบนเลยก็ได้นะคะ ถ้าคล้องในรูได้ก็จะเที่ยงตรงกว่าแรงที่ออกจะเป็นเท่าไหร่ดูนะคะ นี่เป็นวิธีการหา อ่านค่า ตาชั่งสปริงของเราหน่วยเป็นอะไรคะ นิวตันใช่ไหมคะ อย่างนี้อยู่ที่ระยะเดียวกันแล้วก็อ่านค่าแรง นึกออกไหม ทีนี้เปลี่ยนใหม่ครูเปลี่ยนใหม่นักเรียนก็ลองทำใหม่โดยสร้างเงื่อนไขขึ้นมาใหม่ว่าถุงทรายยังอยู่ที่15เซนแต่เรามาเปลี่ยนว่าเราเอาตาชั่งสปริงเนี่ยมาเกี่ยวที่ตำแหน่งของ5เซน มาเกี่ยวที่ตำแหน่งของ5เซนติเมตร10เซนติเมตรจะยังคงออกแรงแค่5นิวตันเท่าเมื่อกี้หรือไม่ เห็นไหมคะเมื่อกี้เนี่ยระยะเท่ากันถุงทราย500กรัมก็คือ 0.5 กิโลกรัมนั้นน้ำหนักลงตรงตำแหน่งของถุงทรายเท่าไหร่คะ 0.5 คือมวลคูณด้วย g คือ 10 ก็จะเป็น 5 นะคะตรงนี้ลง 5 นิวตันพอเรากดออกแรงที่ระยะเท่ากันก็ออกแรง 5 นิวตันมันก็จะทำให้คานอยู่ในตำแหน่งสภาวะสมดุล นะคะไม่หมุนไปด้านใดด้านหนึ่งในนี้นักเรียนลองสร้างเงื่อนไขใหม่ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยลองสร้างเงื่อนไขเองเช่น เอาถุงทรายถุงเดิมไว้ที่เดิมแต่ตำแหน่งที่ออกแรงเนี่ยอยู่คนละตำแหน่งคือใกล้และก็ไกลออกไป เป็น 5 เป็น 10 เป็น 20 เป็น 25 หรือกลุ่มอื่นลองออกแบบว่าถ้าถุงทรายไม่ใช่1ถุง นะคะข้างหนึ่ง1ถุงข้างหนึ่ง2ถุงแล้วก็เลื่อนให้มันสมดุลกัน จะได้ระยะเท่าไหร่เพราะถุงทรายแต่ละถุง500กรัมเท่ากันเราหาได้ใช่ไหมคะได้ไหม เราจะใช้เวลาไม่เกิน15นาทีให้นักเรียนทดลองตามเงื่อนไขแต่ละกลุ่มให้อย่างน้อย2เงื่อนไข2อย่างก็คือถุงทรายถุงเดียวอีกกลุ่มหนึ่งจะต้องมีถุงทราย2ข้างที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะลองแบบแขวนอ่ะโอเคเราจะใช้เวลาตรงนี้ประมาณ15นาทีนักเรียนลองทำกิจกรรมแจกอุปกรณ์ให้เพื่อนด้วยค่ะ มีใครยังออกแบบการทดลองไม่เป็นบ้างไหมคะ คือกิจกรรมพื้นฐานเนี่ยเราดูแล้วจากเมื่อสักครู่นี้ที่ครูสาธิตให้นักเรียนดูกับเพื่อน แต่นอกนั้นเราต้องฝึกในการออกแบบการทดลองเองคือสร้างเงื่อนไขเอง กลุ่มเราจะเอาถุงทราย5ถุงกลุ่มเราจะเอาถุงทราย2ถุง กลุ่มเราจะเอาแค่ถุงเดียวแต่ขอตาชั่งสปริง2อันอย่างเงี้ยนะคะอันนึงออกแรงหนึ่งอันนึงออกแรงหนึ่งจะได้รู้ค่าของมันก็ได้นะคะอ่ะ คนที่ ไม่ได้มีภาระเกี่ยวข้องกับเพื่อนเลยให้ออกแบบตารางบันทึกผลการทดลอง แล้วก็เขียนด้วยลายมือที่สวยที่สุดในชีวิตเดี๋ยวจะให้เพื่อนไปทางดูด้วย มากลุ่มนี้เขาฉลาดจริงๆ ให้สาวๆออกแรง แล้วแทนที่หนุ่มๆนั้นจะยืนแขวนเดี๋ยวกล้ามก็ขึ้น ต้องยืนค่ะนักเรียนยืน กิจกรรมนี้ยืนแล้วออกมาทำในที่ว่างได้นะคะจะได้ถนัด แขวนช่องเดียวนักเรียนด้านนี้ด้านเดียวเพราะว่าพอสองปุ๊บจะเป็นแรงดึงเชือกสองเส้น อันนี้หนึ่งโอ้ ด้านนี้มันแข็งแรง ลูกยืน เห็นด้านหลังอะลูก <laughs> ไปข้างใน เอาเสร็จแล้วเหรอ เอาครั้งกิจกรรมอย่างเดียวอะ เลื่อนบ้างก็ได้ ทำอันเดียวใช่ไหม เช่นอยากจะรู้ว่าถ้าอยากออกแรงให้น้อยลงจะต้องทำยังไง พอระยะห่างเท่ากันเนี่ยแรงมันเท่ากันใช่ไหมคะถ้าใกล้ออกแรงมากถ้าไกลออกแรงน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยดูซิว่ามันเป็นไปตามนั้นไหม ลองเอาสองถุง คนละตำแหน่งก็ได้ค่ะคนละตำแหน่งก็ได้ หรือเราเอาถุงนึงไปแขวนทางนู้นก็ได้เอาถุงนึงไปแขวนทางนู้นแล้วดูว่าเราจะไว้ที่ระยะห่างเท่ากันไหม อ่านค่าแรงด้วยนักเรียนฝั่งนั้นอ่านค่าแรงด้วยค่ะ คนบันทึกบันทึกถูกไหม ถ้าบันทึกตัวเลขไม่ได้นักเรียนบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้ ถุงทรายที่หนึ่งถุงทรายที่หนึ่งเนี่ย ด้านในเนี่ยอยู่ห่างจุดหมุนเท่าไหร่มันไม่สมดุลนะตรงเนี้ยดูมันไม่สมดุลลูก ให้ ถุงทรายนี้อยู่ห่างจุดหมุนเท่าไหร่ถุงทรายนี้อยู่ห่างจุดหมุนเท่าไหร่วาดเป็นรูปไปนะแล้วก็อ่านค่าแรงจากตรงนู้น เอานิ่งๆไว้ เลื่อนค่ะใช้วิธีการเลื่อน ถ้าไม่ได้ก็ต้องเลื่อน นี่ก็รู้หมดเลยว่าเราเป็นผู้หญิงบึกบึน <laughs> ผู้หญิงเหรอ อะ รู้สึกว่ายังไม่นั่นจริง แล้วก็คนบันทึกใครคะ อะ จะบันทึกเป็นรูปภาพก็ได้เรียนหรือจะจดเอาเลยก็ได้นะคะ ไม่ได้นั่งดูเฉยๆกำลังใจไม่สามารถจดจำได้นักเรียนนะ อะไรนะคะ
นี่มันดึงแค่อันเดียวเองใช่ไหม
ค่าอันนี้เหรอ เดี๋ยวคุณจะสอนวิธีการหาค่าแต่ให้นักเรียนต้องจดไว้นะคะว่าเท่าไหร่ กลุ่มนี้เสร็จแล้วเหรอ กลุ่มไหนเรียบร้อยแล้วบ้าง บันทึก ผลการทดลอง ให้ตัวเองสามารถใช้อธิบายได้นะคะ เสร็จหรือยังเสร็จทุกกลุ่มหรือยัง กลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างครูจะขอดูตัวอย่างบันทึกผลการทดลองค่ะ